นะถือไว้ไม่ต้องกดนะโอเคครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะลุงวันที่5 ธันวาคม 2564อ่ะอันนี้เนาะชุดนี้เนาะลุงซื้อทอน80นะ ทอน80 1 2 3 4 80
โอเค
ครับโอเค
แล้วยังไงต่อ
เดี๋ยวสอนกลให้คนถ่ายวิดีโอแป๊บนะแป๊บนะ อันนี้เนาะ ใส่ถุงไปเลยนี่นะครับสองมายากลนี่นะนี่มายากลนี่นะ
แล้วสอนผมยังไงทำยังไง
เดี๋ยวสอน โอเคมา
อะไรอ่ะ
ให้พี่หน่อยโอเค
มันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวสอนลุงก่อน อันนี้น้องคนถ่ายนะครับโอเค ลุงแป๊บนะถ่ายนี่รอบก่อนนะ
วันนี้วันสุดท้ายเลย
อ่ะ